สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Benjawan ไกรสาร นักศึกษาระดับชั้น ปวส 2/3 เลขที่ 1 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวีรชัย โยธาภักดี ปวส 2/3 เลขที่ 33 ครับ
วันนี้จะมานำเสนอโครงการประเภทอีคอมเมิร์ซค่ะ ชื่อโครงการ ระบบซื้อขายสินค้าออนไลน์ประเภท Stop Time Shop ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษ E-commerce for Stop Time Shop ค่ะ หน้าแรกในส่วนของเว็บไซต์ของเราจะเป็นหน้าล็อกอินค่ะ หน้าต่อไปจะเป็นหน้าสมัครสมาชิกค่ะ ระบบเว็บไซต์ของเราประกอบด้วยในส่วนของผู้ใช้ค่ะ จะไม่มีระบบแอดมิน แต่ผู้ใช้สามารถแก้ไขข้อมูลของตนเองได้ตลอดเวลาค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะ ค่ะ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะคะ จะเจอกับหน้ายินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ค่ะ ซึ่งเว็บไซต์ของเรามีเมนูดังนี้ค่ะ เป็นเมนูแรกจะเป็นเมนูเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราค่ะ ค่ะ เว็บไซต์ของเราเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราก็จะประกอบไปด้วยบทความเกี่ยวกับนาฬิกาค่ะ และด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของผู้จัดทำและโลโก้ต่างๆค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูสินค้าค่ะ ค่ะ และในส่วนของ
เมนูสินค้าก็จะมีพวกนาฬิกาต่างๆ ให้ลูกค้าเลือก ถ้าลูกค้าสมมติลูกค้าเลือกรูปนี้ ลูกค้าคลิกดูสินค้า นี่ก็สามารถดูด้วยรายละเอียดในของนาฬิกาได้เพื่อซูมได้ วิธีการสั่งก็คือกดเพิ่มสินค้า นี่ครับ มันก็จะไปเป็นหน้านี้ ในการสั่งซื้อ ก็จะมีให้ลูกค้าใส่ชื่อที่อยู่ ที่อยู่ บ้านเลขที่ แล้วก็เบอร์โทรครับ แล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อ นี่ครับ มันก็จะไปเสร็จ ของสินค้า
ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของคณะผู้จัดทำค่ะ
แล้วส่วนต่อไปส่วนการสั่งซื้อ ขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าก็มีดังนี้ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือล็อกเอาท์ออก
ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ